ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กรกฎาคมในหลายจังหวัดเผยเหลือสลากกว่า 200 ใบ หากเที่ยงวันนี้ยังขายไม่ได้ต้องขึ้นป้ายลดราคาเหลือ 90 บาทเท่าต้นทุนและหากยังขายไม่ได้อีกก็ต้องเก็บไว้เองทั้งนี้เป็นผลมาจากความกังวลของผู้ซื้อว่าจะเจอสลากหมวดที่หายไป รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยการจัดระเบียบรถตู้วันแรกการจราจรคล่องตัวขึ้น 70% เตรียมใช้ใต้ทางด่วนดินแดงให้รถตู้จอดรับผู้โดยสารช่วงเวลาเร่งด่วนและเดินหน้าจัดระเบียบจุดจอดบริเวณสวนจตุจักรตามด้วยหาบเร่แผงลอยที่จะหารือกับปลัดกทมบ่ายวันนี้ เพลิงไหม้บิลิฟผับย่านมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสกัดเพลิงที่กำลังลุกลามอย่างหนักมีผู้บาดเจ็บ1คนถูกไฟคลอกเบื้องต้นพบต้นเพลิงมาจากห้องครัวลุกลามไปยังเฟอร์นิเจอร์ล่าสุดตัวอาคารเริ่มทรุดตัวแล้วบางส่วน